สวัสดีจ้า วันนี้ก็อยู่กับบัวอีกหนึ่งวันที่กาญจนบุรีนะคะ วันนี้ก็มาดูงานของคุณ ลูกค้านะคะที่ทำสระว่ายน้ำกับเราม่านน้ำดีไซน์นะคะ Like Heaven ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจเรานะคะ วันนี้ก็อยู่ตรวจงานอีกหนึ่งวันนะคะ ก่อนที่จะปล่อยให้ลูกน้องทำงานต่อกันไป นะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่อีกหนึ่งโรงแรมของกาญจนบุรี ชื่อโรงแรม ซีอิท riverkwai นะคะ ก็ติดริมน้ำแบบนี้เลย ชิลชิล มาทำงานด้วยมาพักแล้วก็มารีวิวด้วยเนาะให้โรงแรมแต่ว่าโรงแรมนี้ที่พักก็ธรรมดานะคะ เหมือนโรงแรมเมื่อวานมนต์เสน่ห์แล้วก็ห้องก็แบบว่าพื้นก็จะแบบว่าขัดมันก็จะหยาบๆเท้านิดนึงเนาะ นะคะ แต่ว่า สระว่ายน้ำวันนี้ก็มาดูสระว่ายน้ำรีวิวสระว่ายน้ำให้ลูกค้าอีกแล้วว่า แบบไหนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยเนาะว่าเป็นยังไง โอเคเรากลับกล้องแล้ว ส่วนสระว่ายน้ำนะคะ มาดูกันว่าสระว่ายน้ำเป็นไง สระว่ายน้ำจะเป็นระบบแบบน้ำล้น overflow กระเบื้องแบบว่าสีเข้มหน่อย นะคะ รอบสระก็จะเป็นแบบว่า หญ้าตัดกับปูนขัดมันนะคะ นี่มีเก้าอี้สระว่ายน้ำพักผ่อนเก้าอี้พักผ่อนริมสระสระว่ายน้ำก็จะเป็นกระเบื้องสระน้ำนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ ก็จะไม่ค่อยแล้วแต่คนชอบนะสำหรับบัวก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ นะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะเนี่ย รางน้ำ เป็นไม้เลยอะไม้จริงอะ ปกติเราจะเป็นหินเนาะหินโรยอะค่ะ อันนี้เขาใช้ไม้จริงเลย แล้วก็ให้ล้นแบบออกมาถึงไม้อาจจะมีแบบว่า เปื่อยบ้างนะ เวลาไม้โดนน้ำตลอดอะ เนี่ย ก็จะมีเปื่อยบ้าง ลองเหยียบดู ก็อาจจะ ต่อไปอ่ะนานๆนะคะ จะแบบ มีหักบ้างอันนั้นก็กระดกบ้างนะคะ แต่ว่า แรกๆมันก็จะให้อารมณ์แบบว่า ธรรมชาติเนาะ อันนี้คือติดกับคาเฟ่ของเขา เผื่อใครนะคะ เป็นไอเดียเนาะ เป็นไอเดียสำหรับการสร้างสระว่ายน้ำนะคะ เผื่อใครอยากได้แบบนี้ก็บอกกันมาได้ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นฝาปิดแบบ เป็นบ่อพักน้ำนะคะ surf tank ฝาปิดแบบไม้ แต่ของเราไม่ใช่ไม้นะคะ ของเราใช้เป็นแผ่นวีว่า แผ่นสมาร์ทบอร์ดสำหรับงานภายนอกนะคะ เป็นช่องเล็กๆสำหรับยกเปิดได้ ก็ <coughs> ไม่หนักมาก เราทำให้ไม่หนักมาก เพราะว่าทำช่องขนาดเล็ก โอเค วันนี้เราจบคลิปกันที่บรรยากาศสวยๆนะคะ ของโรงแรม ซีอิท riverkwai โอเค วันนี้บัวก็ไปก่อนนะคะ กับวิวสวยๆแบบนี้นะคะ ไปก่อนละ แล้ววันไหนไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ไปพักโรงแรมไหนอีกก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะคะเผื่อลูกค้าอยากดูว่าโรงแรมนี้มันเป็นยังไง ก็จะได้มาทำให้ดูอีกค่ะยังไงกดไลค์กดแชร์ให้บัวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ